ครับก็วันนี้มาพบกับลูกซองนะครับอ่าจริงๆเนี่ยผมอยากได้แต่ไม่มีตังค์ซื้อ เพราะว่าราคามันค่อนข้างอยู่ตลาดบนเลยครับ สูงมาก สิ่งที่ผิดตาก็คือด้ามเนี่ยเขาเล็กมากเลยแต่ผมจะให้ดู ซี แซด นะครับ ก็ยังด้ามปืนสั้นยังใหญ่กว่า ก็ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเขาดีไซน์มาด้ามเล็กนะครับ แล้วก็เป็นพับฐานนะครับ พับฐานผมจะจะดึงออกมาให้นะครับ ก็ดึงมันมันจะล็อกอยู่ตรงนี้ อ่าพี่มอนถ่ายเห็นไหมครับ นะครับ ถ่ายตรงหน้าผานจะกดนี้นะครับ กดเสร็จแล้วก็ดึงออกมานะครับ ดึงออกมาก็กาง แล้วก็ ล็อกปั๊บ เวลาเราจะพับกลับก็กดตัวนี้ครับ อ่าพี่พี่ถ่ายเห็นไหมครับ นะครับ กดตัวนี้ครับ จะพับกลับมานะครับ แล้วแล้วเวลาล็อกเนี่ย ตัวนี้จะล็อก จะมีเขี้ยวล็อก แล้วก็กดแรงๆนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมกดออกมาก่อน อ่าการทำงานเนี่ย ทำงานใช้แก๊ส operate นะครับ เอ เค สี่สิบเจ็ด ต้นตำรับเลย แล้วก็มีเป็นรุ่น เอ เค หมายความว่าใช้แก๊สจากการระเบิดของอการยิงเนี่ย หมุนขึ้นด้านบน แล้วก็มาบริหารกลไกด้านนี้ แล้วก็ปลดปลดปลดทั้งสไลด์นะครับ ทีนี้ตัวเนี้ยถ้าเราดึงเนี้ยมันก็ไม่ค้างนะครับ ใส่ magazine ก็ไม่ค้าง เดี๋ยวให้ดู magazine จะมีลิ้นตรงนี้นะครับ ดูดูนิดนึงพี่หมอน ลิ้นตรงเนี้ยถ้าคุณดันไปตรงๆเนี่ยมันใส่ไม่เข้านะครับงั้นคนที่ใช้ปืนกระบอกเนี้ยต้องฝึกความคุ้นเคยเพราะเขาจะมีลิ้น ข้อดีของลิ้นคือกันต่อสู้แล้วแม็กหลุดงั้นเวลาเข้าเนี่ยพี่มอนก็จะเห็นไหมครับ ผมจะเข้าท่านี้ ต้องต้องมุดเข้าไปอย่างนี้หน่อยนึงนะครับ มุดมุดนิดนึงแล้วก็ นี่ครับ ดูลิ้นนะครับ แล้วเข้าไปในมุดมุดมุดแล้วพลิกกลับหลัง แต่ถ้าคุณปลดปลดตรงนี้นะครับ แต่ถ้าคุณดันตรงๆเนี่ยมันไม่เข้า เพราะว่ามันติดติดลิ้นตัวนี้ครับ ถามว่ามีเพื่ออะไรมีเพื่อเวลาเขายิงเร็วหรือเขาต่อสู้เนี่ย มันจะไม่มีอาการปืนติดขัดหรือว่าแม็กหลุดมานะครับจะเข้าไปแล้วนะครับ ส่วน safe อยู่ตรงนี้นะครับ safe safe ปืนอยู่ตรงนี้ครับ จะค่อนข้างฝืดหน่อยนะครับ safe เนี่ยจะจะขึ้นมาเนี่ยก็จะ make sense คือ safe เนี่ยขึ้นมาเนี่ยเราเราดึงคันเดี๋ยวผมวางตรงนี้ก่อนเราดึงคันค้างสไลด์เนี่ยมันมันจะมาชน มันทำให้เราดึงดึงมาสุดไม่ได้นะครับ เป็นการ safe แล้วก็ปืนบริหารมาไม่สุด เพราะว่าช่วงบริหารเนี่ยจะมีจากช่วงช่วงช่วงนี้ถึงประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาปลดเราเราปลด safe ออกเนี่ยปืนก็จะสามารถจะวิ่งเข้ามาถึงระยะนี้ได้ ระยะวิ่งของของของสไลด์เนี่ยประมาณนี้ทางๆนะครับ ตามนิ้วนะ แต่ถ้าเรา safe ปั๊บเนี่ยมันจะมาติดครึ่งเดียวนะครับแล้วเวลาผมปลดออกเนี่ย แต่ถ้าอันนี้มีแม็กนะครับ ปืนไม่มีลูก ปืนก็ไม่ได้ล็อกนะครับ ถ้าจะให้ล็อกเนี่ยต้องกดตัวปลดปลดสไลด์หรือปลดกระจกปลดคันค้างสไลด์นะครับ ก็เวลาล็อกก็ดึงมาเนี่ยแล้วก็กดตัวนี้นะครับ ก็จะล็อกไว้นะครับ ส่วนเวลาเราจะปลดแล้วก็กดปั๊บออนลูกเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ โครงสร้างโครงไกเนี่ยเป็นเหล็กนะครับ การกระแทกแข็งแรงแข็งแรงมากเลย การกระแทกแล้วก็เป็นโลหะทั้งตัวเลยนะครับ เป็นโลหะถูกรีดมารวมทั้งไกด้วย แล้วก็ ตัวลิ้นปลดค่อนข้างจะยาวนะครับปลดแม็กยาวดูนะครับ ปลดแล้วก็คือคือต้องมีท่าเฉพาะนะครับคุณจะใส่แบบ ปืนยี่ห้ออื่นเสียบไปเนี่ยไม่ได้นะครับส่วนการทำงานของแก๊ส operate ก็ หนึ่งประโยชน์ recoil จะเบาขึ้นเพราะว่าใช้พลังงานจาก ที่จะพ่นออกจากปากลำกล้องเนี่ยย้อนขึ้นด้านบนแล้วก็วิ่งออกมาบริหารกลไกนะครับก็ทำให้ recoil เนี่ยถอยมาน้อยนะครับกับสอง การปฏิบัติการได้เร็วเร็วกว่า การปลดกลไกด้วยปลด ปลดล็อกด้วยกลไกหรือการป้อนด้วยกลไกจะทำงานได้เร็วกว่านะครับแต่จะช้ากรณีเดียวคือถ้ารูแก๊สเนี่ยสกปรกนะครับพลังงานของแก๊สมาไม่ครบเนี่ยก็อาจจะทำให้ปืนติดขัดได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูการยิงปฏิบัติการ รวมๆเนี่ยสวยงามนะครับสวยงามแล้วก็อันนี้เป็นช่องลูกเลือดนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนยิงดีกว่า โอเคครับ ศูนย์นะดูศูนย์นิดนึงศูนย์ก็ไม่มีอะไรศูนย์ส่วนใหญ่ปืนพวกนี้ไม่ค่อยได้ใช้ศูนย์นะครับ ศูนย์ก็ไม่มีอะไรศูนย์เป็นเป็นศูนย์ศูนย์แท่งธรรมดานะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับโอเคครับ เดี๋ยวไปดูตอนยิง ครับอ่าพร้อมยิงได้เลยครับ
ครับผม
พร้อมยิงได้เลยครับ
ครับผม
ปลดไหม
สุดจัด
ห้าแล้วเหรอ
ห้าแล้วครับ
โอเคไปมาลองยิงใหม่ดิครับ
แย่ครับ
ไม่มีเนาะ โอเคพี่มอนพาไปดูเป้าครับ
นิ่ม นิ่มครับ recoil นิ่มเลย
แม่รสชาติ
เป็นลูกเก้า
รสชาติยิงเป็นไง
recoil นิ่มเลยครับ
ปืน โอ้โห เต็มตัวเลยนะเนี่ย ไม่ธรรมดาเนี่ย ขนาดลูกเก้านะครับ
ครับผม เนี่ยครับ recoil อย่างได้เลยแบบเรารัวเป็นชุดได้เลยโดยแบบ ระบบการบริหารแก๊สของเขาก็ดีครับก็คือมาเป็นชุดแบบสบายเลยหายห่วงครับ แล้วก็ผมมองว่าจากที่เคยได้ยิงมาเนี่ยตัวเนี้ย recoil นิ่ม
ศูนย์ครับพี่มอน อันนี้เป็นลูกเก้านะโอเค มอนจะใส่ลองดูครับต้องต้องมุดนิดนึงโอเคครับประมาณนั้นโอเคครับ เดี๋ยวนะครับอ่าพร้อมยิงนะครับ อ่าพร้อมยิงได้เลยครับพี่พี่ใช้พร้อมไหมครับ ลูกเก้านะครับเวลาใส่ต้องมุดตรงนี้หน่อยนะครับเพราะว่าแต่ว่าตัวนี้ต้องค้างสไลด์นะครับเนี่ยกดสไลด์ค้างนะครับแล้วก็มุดนะครับ โอเคนะครับ อ่าผมกด safe ลงนะครับ เป็นอย่างนี้ครับยิงลูกซอง auto ต้องยิงแบบนี้นะครับไม่ใช่ อย่างนี้ครับยิงลูกซอง auto ต้องยิงแบบนี้นะยิงกันแบบเขายิงอะไรกันผมไม่เข้าใจอันนี้มือขวาครับเดี๋ยวดูมือซ้ายอีกทีโอเคมาดูใหม่ครับตะกี้ห้านัดครับยิงด้วยมือขวาจะกลับมายิงด้วยมือซ้าย เป็นลูกเก้านะครับ
อันนี้ต้องชักเร็วเปล่า
ผมจะลอง ต้องต้องมุดหน่อยนะครับ
อันนี้เร็วป่ะ
นี่ผมไปยิงด้วยมือซ้ายบ้างนะครับ เร็วครับเร็วครับดึงดึงค้างสไลด์ครับ เห็นนะครับ ดึงดึงค้างสไลด์ครับ เห็นนะครับ ไซก้าเนี่ย เป็นปืนลูกซองที่ยิงได้เร็วดูตรงนู้นครับฝุ่นยังกระจาย เขาเขาปฏิบัติการดีนะครับเป็น gas operate นะครับควันยังอยู่นะถ้าเราเข้าใจเขาแล้วเข้าใจยิงแล้วก็ต้องต้าน recoil ให้ได้มีเพื่อนสมาชิกมาสักพักอ่ะ เขาน่าจะต้าน recoil ไม่ได้มันทำให้มันไม่ต่างกับปืนสั้นที่คุณยิงแล้วขาย่อนมือมันจะติดนะครับ อันนี้ก็ เหมือนกันนะปฏิบัติการไกลโดยเฉพาะถ้าวิ่งเป็น gas operate เนี่ยเขาเขาต้องการความมั่นคงคืออยู่นิ่งๆนะครับแล้วก็อันนี้ผมยิงไปก็บอกนิดนึงว่าไอ้นี่มันเจ็บนะครับมันมันกัดมันกัดกัดเนื้อนะครับด้ามเนี้ยแต่ก็หาอะไรลองเป็นเดี๋ยวจะลองให้สุภาพสตรียิงโอเคดึงกันค้างสไลด์ครับดึงตอนนี้ครับ ดึงครับ โอเค โอเคไปแล้วนะครับโอเคครับเตรียมยิงครับ อ่ะโอเคครับ ตามลงหน่อย โอเคครับยิงได้นะสุภาพสตรีโอเคครับ กี่นัดนะ
ห้านัด
อ้าว ไปดูถูกได้ยังไงใช่ไหมมีใครยิงเร็วกว่าเขาเขาไม่ยอม เป็นที่ปืนนะไม่ได้เป็นที่คนปืนก็ทำได้
คนด้วยนะ
แต่พี่เดินถอยหลังอ่ะ
นอนดึกนอนดึก
ทำไมเดินถอยหลังจะเอาอะไร
นอนดึก
อ๋อนอนดึกครับผมโอเคครับปฏิบัติการปืนสุดยอดครับผม
ใช้ได้ใช้ได้
ครับผม สี่ประตูไอ้บ้านนี้ก็โดนข้างบ้าน
เป็นไง
นี่ครับ
recoil เป็นไง
ไปดูไปดูเป้า
อยู่อยู่ระนาบเดียวกันหมดเลยครับผม
โอ้โห ปืนชี้โอ้โหเป็นไง feeling การยิง
นิ่มครับผมกระบอกนี้ กระบอกนี้นิ่มครับผม
อ๋อ
ทรงเหมือน เอ เค ครับผมแต่ก็คือครับผม
auto นะ
บริเวณนี้ทั้งหมดเข้าจุกกลาง
โอเค โอเค
ก็มาสรุปกันนะครับตัวไซก้าเนี่ยถ้าพูดถึงความอึดความทนเนี่ยเขาก็ทนเขา สินค้าเขาดีมานานแล้วมันคือเราก็ดู เอ เค สี่สิบเจ็ด คาราชนิคอฟนะครับนี่เนี่ยดูการยิงนะครับ
เป็นปืนกระบอกใหญ่อะ
ค่อนข้างจะได้ศูนย์ตรงนะครับแล้วก็ปืนทำงานได้ดีแข็งแรงทนทานนะครับใช้ไม่ผิดหวังแต่ที่ผิดหวังคือ ส่วนใหญ่จะไม่มีตังค์ซื้อนะครับปืนค่อนข้างจะดีนะครับถ่ายใกล้นะครับประมาณนี้ครับมาดูกลไกนะครับ อ่านี่ก็สวยงามนะครับ แล้วก็พับฐานได้นะครับพับฐานครับ ก็กดกดตัวนี้นะครับกดตัวนี้แล้วก็พับ นะครับ ปืนก็ค่อนข้างจะ
ก็คือง่ายเนี่ยมันจะเข้าล็อก
ยอดเยี่ยมเข้ากลางนะครับเวลายิงโอเคนะครับ
ตรงเนี้ยถ้าเราถนัดแบบนี้เรา